นอีหลีค่ะบ่เคยขอนะคะ
ขอแต่ไทยถ้ำเนาะบ่ได้ขอเลขเบิ่งนี่ล่ะ
แม่นค่ะ
ขอทายถ้ำในเด้อปูผันวาตี
พ้องเฮ็ด เออบ่ได้ว่าอีพอขอ
ขอ
เงิน
ขอ
ตัวเลข
ขอทอง
อันนี้คือ
ขอโซ่ขอจับแม่บ่ได้ว่า
ขอโชคขอลาภเนี่ยก็บ่ว่าไปนี่สิโทษหยังพอ
แม่นค่ะ
บ่ได้ขอรหัสทรัพย์จักเที่ยเนาะปูเนาะ
บ่
แต่คือจังคุณลำไย
มีจะไปไทยถ้ำมันก็ได้ไทยถ้ำแหละ
แม่น แม่นอีหลีเนาะค่ะ
<laughs> งวดนี้ล่ะปูขอบาทนี้
แม่นความปู
แต่คุณลำไยเพิ่นมาขอโชคน้ำปู
เอาปู่บ่ได้เว้าให้
แม่นเพิ่นมาขอตลอด
ตลอดมาขอมาแต่งขัน
ลำไยเพิ่นมาขึ้นขันบักเบนทุกวันศีล
อืมครับเพิ่นมา
อืม
เพราะว่าเพิ่นไปรับแต่ที่เฮ็ดขันบักเบนมาส่งปู่ทุกวันศีลใหญ่
ตลอด
ค่ะ
ผู้เฮ็ดบ่แม่น
ปู่มีสิทธิ์ให้เขาบอกเขาเจ้าไว้ว่าปู่สิมีผู้ขอกูได้แค่สามคน
บ่แม่นคุณ บ่แม่นคุณลำไยดอกผู้เฮ็ดน่ะ ผู้หนึงอีกคุณเฮ็ดน่ะผู้นี้เอามาส่ง
มี อ่า บ้านโนนสมบูรณ์แล้วก็ น้องบัวบานก็มีสองคนเท่านั้นขอแล้วก็เป็นจริงทุกครั้ง
ครับ
คุณลำไยนี่เอาแผนกขันแบบเป็นมาส่ง
อยู่ เออจุ่มนี้
แผนกรับส่ง
เออแต่ว่ามีผู้เฮ็ดให้พออยู่น้องบัวบานนั่นแต่ว่าลำไยกับไอเดือนนี่เป็นผู้เอามาส่งมาเอา
ผู้เฮ็ดผู้หนึงอีก
ค่ะ
คืน
มาเอาขึ้น
มาแต่งมาหยังให้เดี๋ยว
ค่ะ
เขาแล้วแล้วเขาก็มาขอ
ก็มาแต่งขันหาขอปูเนาะค่ะ
แต่งขันขอเอาเพื่อเขาไปกินไปทาน
งานสอนบ่ได้ดอกผู้ขอ
งวด งวดบางหนึ่งนี่ก็ว่าบอได้หัวขวดมึงได้หลายปันใดปัจจีหนึ่งได้ยินมาเลขหาสามสองมันว่าให้ปูงทีเดียว ทุย
บ่มัก
มึงจะบ่บุยเดี๋ยว แห้งนายหน้า
ก็มาอยู่บ่ค่ะ
บางแต่ว่ามันนายบักลาเข้าใจแล้วบอก
มาจัง
ครับ
บอกได้ก็บ่ซื้อไปซื้อสามหาหาสามบ่เอาดอกสามสองมันบ่ออกว่ะ
พระเจ้าเขาก็ท่วงอยู่ว่าอันเอ้ยท่านบ่แม่นอันสองสองสามสามสองบอกท่านบ่
กูบ่เอาบอกจะสามหาว่าซั่นแล้ว
ผู้นั้นก็บ่ซื้อได้ผู้ท่วงก็เลย
มันเลขออกมาว่ายังออกสามสองเป็นไงเจ้าว่าแมนบ่ซั่นแล้ว
ไปด้วย
เกือบโดนสามตัวแล้วเจ้า
เพราะว่าเลขที่เฮ็ดออกมาเหมือนก็เป็นสามสองเนาะไม่น้อยเนาะ
งั้น
เต็มเต็มมันพวกตัวก็ได้เพียงแต่พอสับเลขมาไว้นั่นชื่อ
กูรถสับเลยจริงๆ
สับเป็นสามหาสอง ถูกบ่พอเบ้าเนี่ย
ค่ะ
ที่จริงนะมันเป็นหาสามสองนั่นละ ตัวเดียวกันอยู่
มันเอาหามาใส่โอ้มันเอาสามมาใส่อีกตัวนึงที่เรา
อืมมันหนักมาใส่สาม
หามาเลยเลย
สามมาตัวแรกได้ปู
อืม
ที่ยศเทียนเหมือน
บอก อืม มางามเด้
สามขึ้นมาก่อนเลยครับ
หาสามสอง
สามมาก่อนเลย
แล้วก็สองก็มา
หา
อืม
สองมาที่สอง
อืมเอาทุกกระเป๋าเนี่ย
ผมว่า ผมว่าโอ้เลขสองปูว่าบ่แม่นว่าสันไผว่าสองอยู่หั่นว่าสันปูว่าห้าต้นว่าสันปูว่า
<laughs> นั่นล่ะวิธีบังของพ่อที่สุบรู
กูบังไว้คือว่าเนี่ย
เป็นบังไว้
อย่าบังเด้อปูบัดนี้อย่าบัง
มันมีอยู่แล้วทั้งเทือพ่อก็ต้องบังสุบ่ได้ขอกูยักเทือเด้อจ้ะ
บังอยู่แล้ว
สุว่าขอทายถ้ำนี่ล่ะ
ขอแล้วที่บาทนี้ ขอแล้วมือนี้
ไอ้อีนางมึงมาขอทายถ้ำนี่มึงบ่ได้ขอเลขน้ำกูไปกินไปท่านนี่ล่ะ
มือนี้มาขอน้ำปูคักคัก
แม่นบอกหัวแดง
แม่นค่ะปู
มึงปูเว้าผิด
อันนี้อีหลีเรื่องจริงค่ะ
สุบ่เข้าใจบอกสูเป็นหยังคือได้เงินกูยากเสียเย้า
อีหลีอยู่
เลี้ยงจริง
ปู
แต่ขนาดกูบอกพวกทุแปดสามตัวพวกทุก็ยังบ่ได้อยู่ที่กูเฮ็ดจังได
แม่นอยู่ค่ะปูแต่ว่าก็คือปูว่าอีหลีทีมงานมานี่มาขอทายถ้ำแต่เมื่อนี่แต่งขันหาขอโศกปูเลยได้อค่ะ
มันบ่ได้ต้นเด้อคนบ่หา
อืม
แม่น้อยว่าเนี่ยงวดนี้ต้นดกเด้อว่าซั่น
ผมบ่ถือก็บ่ต้น
ถ้าถ้าต้นบ่ดกบ่มีต้นนี่ว่าซั่น
บ่มีต้นแล้ว
แม่น้อย
ใกล้
เริ่มจะ
โอ้ย
แล้วเนาะใกล้แล้ว
เริ่มเริ่มจะ
นี่ได้ตั้งแล้วต้นกับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เริ่มจะ
โอ้
นี่ล่ะ
งวดนี้แล้วไปแล้ว
นั่น นั่นนั่นนั่น
แม่นกับปูเพราะว่าใกล้แล้วนะปูอีกเมื่อกี้
ต้นก็ตั้งแล้ว
โอ้ยผ่านอีกบ่โดนนี่ก็ถึงแล้ว
โอ้ขันปูให้ตรงๆนี่ต้นดกพุ่นละเนาะ
ลกกันแล้วกันกันบ่
อืมถือ
โอ้
ให้
จนนักพุ่นแล้ว
ยถือหนักคุณเนี่ย
กะที่บ่หนักก็เคยไปอยู่บ่ลูกเต้า
ครับ
ลกเด้อกันถือ
ก็ได้แล้ว
แต่ว่าทุกเจี๊ยบเบ้าของสี่ทุกปีดีเนาะค่ะปู
ฮะ
เพราะว่า
ที่บ่ต้นดกอยู่บ่
สองปีแล้วตั้งแต่มาทายถ้ำปูอยู่
อ่า คันมาอยู่บ้านตรงไรก็คือไปเห็นห้องพออยู่แล้วไปแต่ละเทื่อคือหมากเป็นหวด
วัด
ค่ะ
เป็นห้วนอยู่แล้ว
ป่าบ้านหนองไฮบ่ปู
ครับผม
หมู่ที่เจ็ดบ้านหนองไฮตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุง
วันนั้นจำได้ที่ปูไปวัดนี่
นั่นนะให้
จะเก่า
ออกห้าน้อยแล้วปูอืม
ได้ทั้งห้าน้อยได้ทั้งเหล็กไทยเนาะ บูก็ยังบอกพวกสูอยู่เด้งวดวังหนึ่ง ก็ได้สองเด้งเด้อกูก็ว่าอยู่นี่ล่ะ
แมน แมน
เด้งสองก็เลขละไทยเฮานี่
เลขไทยเลขลาว
คันสูเข้าใจนั่นแล้ว เลขมันก็ได้อยู่แล้วหาสามสองกันเขาแปลพิจารณาถูก
จ้า
เห็นบ่อันผู้เพิ่นว่าสามสองเพิ่นยังบ่เอาดอกจะไปว่าผู้อื่น มีแห้งบ่อ้วนมึงว่าเลขออกมาเพิ่นว่าจังได เพิ่นบอกกับมึงนี่อ้วน เลข
แต่ว่าอยู่สามสองปูขาวอีหลีว่าสนุก
เห็นบ่ออกของปูขาวบ่ว่าดิบัด
แต่ว่าปูขาวบอกว่าสามหาว่าสนุก
แจ้งเพิ่นนอนแล้ว
แต่ว่าเมื่อนั้นเลขมันคือเลขสองอยู่ดีเนาะ
มี มันมีแนว
แม่น
ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีเลขห้าสามสองโดยตรงงวดที่แล้ว เฮ็ดสองครั้งก็เป็นสองครั้ง ลำไยก็ได้ห้าสามสอง พวกลูกมามันก็เป็นคืนที่จริงเป็นคือลูกเว้าแล้ว สามสองลงท้ายมาด้วยห้า งวดบางหัน กูก็เลยเอาหามาบังไว้จักน้อยนึง
เอาสามหา
แล้วเอาสามหา ฉันออกสามหาไม่น้อยก็สีไข่อยู่ นี่แหละคาประทูไหลเติบอยู่ดอก
เอาแล้วพี่น้องแล้วแล้ว
หนึ่งตัวแล้วดิ
นี่ปูซ้ำ
แม่น
สาม
เราได้หันค่ะปูซ้ำให้มัน
สามโมงกงเลยพี่น้อง
เวลายกมาบ่ค่ะ
อันนี้ซ้ำเพื่อโยกเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เพื่อให้มันแข็งแรงเนาะ
ทำให้แข็งแรง
แย่แล้วตัวที่สอง
แม่มึงดับเบิลสามแล้วพี่น้องเอ้ย
หืม
สามสองตัว
เป็นแล้วเนี่ย
เออ
ห่วยมันที่สามสามมีหลีตัวนี่เลขนี่แม่
มันมาที่เดชโทษยังปู ครบแล้วเด้สามตัว สองตัว
สามสาม
เลี่ยงแล้วเด้ ก็ <laughs> เรียกว่าจะทำเนี่ย
เรียววิลีค่ะปูแป๊บเดียวเป็นเลขเป็นตัวเลขเลย
แม่น
เอาบานนี่ตัวที่สาม
นั่นเห็นบอลแลนติ้วติ้วไปอีกแล้ว
หมุนติ้ว
ตัวนี้แหงแลน
พูดน่ะ
ติ้วติ้ว
เร็วเห็นบ่หัน
อ้าวที่เป็นตัวใดเบิ่งน้ำกัน
เจ็ด
จะฟ้าว่า
หก หกอีดี
หกจังไดบ่มันเก่าบ่ลูก
เนี่ยปูมาบอกอยู่แล้วเด้
อืม <laughs> ปูบังอีกแล้วบ่
บ่ได้บาง
หกกับเก้าหันละ
หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อืม
อืม
น่ะเห็นบ่มันก็เบิ่งไอ้ตัวมันก็งามปานนี้ตัวซ้ำให้เบิ่งเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
แม่นแม่นแม่น
พี่น้องเบิ้งหัวมันดีๆเด้อครับ
นั่นนะซ้ำหนาๆให้เราเด้อนั่น
ขันหัวใหญ่ๆเป็นหกขันหัวน้อยๆเป็น
เอา
แล้วแล้วหัวแดง
หัวหัวน้อยๆเป็นหกหัวใหญ่ๆเป็นเก้า
เร็วอยู่บ่
เร็วค่ะปู
โน่เร็วเร็วครับปู
เลี้ยวเลี้ยว พอพอท่านได้พ่อ
ไวบ่
บ่
เลี่ยมบ่
คักคักคักปู
โทษโทษโทษ
ฮะมีผู้เห็นได้ไวปานนี้อยู่บ่นางบ่อนพอสองนาทีนี่กู
มีแต่ปูนี่แหละ
แม่นแลนลิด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 ไป
ฟ้าไปหาจับไปเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ
แลนลิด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 ไปหยุดจึกแล้วล่ะวันนี้เนาะปู
<laughs> มันขึ้นเองได้แหละ
ขึ้นเร็วครับสามสามเก้า
ระวังเด้อค่ะสามสามเก้าสามสามหกนะคะ
เอาอันนั้นพ่อก็ที่พ่อบอกให้ไปละมันก็บุญไปบุญมัน
แม่นปูล่อนี่ซ้ำ
งวดนี้ซื้อง่ายที่สุดครับ
ก็ถือว่าบอกคักแล้ว
สามมีสองตัวยังสิง่ายป่านนี้เนาะ
เติบตีถือใจพ่อใหญ่โส
ดูใจเพิ่นแล้วน่ะ
งามด้วย
เลขงามเนาะเลขงาม
นี่เลขล่างต้องเดียวโคโลโลด
มาแปดมาแล้วครับบาทนี่ล่าง
อันนี้ล่าง นี่ตัวนั้น ปูได้เถียงกับวิจิตรนวดแปดสาม <laughs> กับอันจีดผ้ารวย
แปดเม็ดเดียว
เห็นบ่เสียงกับปูเราเด้อ
แปดครับ
คือเงียบคือบ่เถียงปูงวน
ยังไ
บ่
ไปใส่หมด
ง
เบิ่งเป็นแล้ว
นอพี่น้องเอฟ ซี คือบอกคอมเมนต์ให้แน่นอ
เอาไปเลยแปดอะไรก็ได้ดูกันวันนี้แหละ จะให้ไม่มากหรอกให้น้อยๆแต่แปลตัง
อืม
ให้น้อยๆไปเอาเงินเด้อเพราะว่า
คุณออนปรียา
บ่ไปบ่มาอยู่เหรียญมาแลนอ้อมอยู่ของเก่านี่เอ้ยมางามแต่แลนนี่
แปดหนึ่ง
โอ้จับจุดปูเลย
โอ้ยอ้วนบ่
แปดหนึ่ง
พอใจไป
ได้แปดหนึ่งครับ
งวันนี้
โอ้งวดนี้ปูบ่ได้
เพราะว่าขอได้งวันนี้ขอปูได้
อ่า
แต่มันบ่เอามากันเครื่องนั้นมันคือแปดโลดเพิ่น ถ้าท่าน คันเลขศูนย์บ่เป็นจังซี่
ตีซื้อศูนย์บ่สิว่า
นี่ตัวอันตัวอันจีดไปเถียงปู
อืมอันส่วนบักแปดสาม
แม่น
เลขออกยังบัดแปดสาม
แปดสาม
ตัวนี้มันหูจักไว้เนาะแม่นบ่อ้วน
บัดนี้มันรู้
วันนี้มันก็แปลได้ไว้เลย
มันจับจุดปูได้แล้วว่าซั่น
อ่า จะเป็น
สามสามเก้า แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่แหละครับพี่น้อง
ออกมาโลด ออกมาโลดสินะ
พี่น้องอย่าลืมเด้อ
โอ้แม่น้อยแสดงว่าแม่น้อยซื้อไว้แล้วด้วยนี่
โอ้ไม่น้อยถือใจ
สองเด้งเด้อครับพี่น้องอย่าลืมเด้อมือนี่สองเด้ง
ซื้อสามตัวซื้อไปแล้ว โอ้สามสี่ตัว
สามตัวซื้อไว้แล้วเต้ค่ะแม่น้อย
สองตัวสามตัวซื้อไว้หมดเลย
ห้า
มันเป็นศูนย์ได้บ่ปู
อืม
เป็นศูนย์บ่ได้
อีกแล้ว
เถียงอีก
เป็นศูนย์ไม่ได้
ปูเลยแล้วบัดนี้กำลังสิเถียงปู
เป็นได้แต่แปด
กำลังสิเถียง
บ่ ไม่ได้เถียงหนูหนูสงสัยซื่อๆนั่นนั่นนั่นปูหยิบหยังให้อีกแล้วนะ
ขันออกซุ้มนี่ปูเอ้ยได้ต้นนี้ก็เก่าแล้วปูสิได้ต้นนี้อยู่เราออกมา ออกตัวนั้น
ไหนอันไหนน่ะพ่อจอ
เจ็ดห้า เจ็ดห้า
เจ็ดห้าบ่
อืมเทียน
เจ็ดห้าอืม
นี่สิได้ต้นนี้
หลักบุคคลจะได้กินได้ทาน
อืม
แจ้งไปนวลบ่ปันน่ะ
สองเด้งสองเด้งแย่งแล้ว เพื่อนบ้านนำ มือแรง
เห็นบ่นอพี่น้องนี่ล่ะตัวเลขมือนี่เด้อครับ
ซื้อแล้ว
สามสามเก้าแปดหนึ่ง
ได้มือปูทั้งไต
ห้าเจ็ดศูนย์ ปูเขียนให้หาเจ็ดศูนย์ไปซื้อลอตเตอรี่เอาสันปูบอก
เลขหน้าเลขหลัง
เลขหน้าเลขหลังไปซื้อเอารถพี่น้อง
รุ่นมวนเนาะ ออกงามได้งวดนี่ละ
เลขงาม
วัด
มึงบ่ต้องไปตบดอกหาหนึ่งน่ะ
วัดนี่บ่ครับปู
<laughs>
ตบได้มันก็บ่มีมาให้มึงดอก
หาหนึ่งจึงไหนก็ว่ามีเอาสันปูว่า
มันสิมียังไง
แปดหนึ่งก็ได้ปู
เออมันสิมาแปดหนึ่งเลขแม่
สาธุ
แปดหนึ่งก็ได้ครับปูแปดหนึ่งก็ได้ค่ะ
ฮะ
คุณแม่น้อยว่าจ้าทุ
แม่น้อยแล้วหูแล้วเด้นั่นน่ะปู่บอกคำนี้มันจะโดนแล้ว
ออกมาโลด
ออกมาโลดว่าซั่นแม่น้อยว่าเอาเบิ่ง
มึงมีแนวสิบอกเลยปู่ที่ฝันนิมิตก็เห็นตั้งแต่แม่ยิ่งผู้เฒ่ากับเด็กน้อยนึง
ไม่ยิ่งผู้เฒ่ากับเด็กหน่อย
อืม
แปดหนึ่ง
บ่มีแนวที่ตีแล้วบัดเลขปู่ก็มาตรงกันกับนิมิตปู่ปู่ก็สิว่าสิบ่ได้อยู่บ่ค่าประทูแล้วบ่ ฮะอีนาง ฮะกันออกมามึงสิบ่แฮะหรือบ่กูชนะมึงอีกดิ บ่คือสิบห้ามึงเด้อแล้ว
บ่ครับปูตบมือยางแห้งติ ออกมาแปดหนึ่งก็ได้ปู
เลขมหัศจรรย์เลขมามืดมืดเพิ่นเอิ้นเลขบ่ตรงเลขดังเขาพร้อม
อืม
งวดที่แล้วมันก็บ่ตรงนี่แหละเหรอ
นี่ยังก็เรียกดังเขาหาเก้าเก้าหา
บ่ตรงอีหลีปู่
งวดที่แล้วตรงบ่ก็นั่นสามสองพ่อน่ะ
บ่
บ่ครับปู
เห็นบ่กูว่าทุกคำมันซื้อ
บ่อั้น
ซุ่มเขาเลขอันเขากูว่ามันบ่มีซำนี้แหละเหรอ
บ่อั้นบ่ซื้อพร้อม
เก้าหาหาเก้าอันที่ว่าเขาว่ามันเลขดังเขาน่ะ
<laughs> เลยบ่ได้เงิน
อยู่อันนี้กูได้
หนึ่งหนึ่ง
มันมาจริงอยู่ได้จริงนี่แหล้ว ดีใจน้ำเด้องวดนี่
คนกาโตนสามสามหก
สาธุปู่
จัดตานี่ดีๆ
ศูนย์หนึ่งสันเอากับกับเป็นไปได้เด้อครับ